ตัวเต็งไม่พลิกโผ พิแพร ปานเทพธิดาธรรมมี และมะริ้นมิ้นมิ้นปิยนุชยิ้มสาระ คว้ามงมิสแกรนด์กระบี่ and มิสแกรนด์พังงา 2025 เมื่อค่ำคืนของวันที่ 12 มกราคม 2568 PD Provincial Director แม่กิฟต์มาดีพัทรนนทนันท์ CEO บริษัทเอเชียมีเดียจำกัด พร้อมทีมที่ปรึกษากองประกวด มาดามเอมมาธัญรัตน์โสดา แขกรับเชิญพิเศษ บิวตี้วรัญชนา รองผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ และเหล่าคณะกรรมการมาร่วมเป็นสักขีพยาน โดยมีจ๋าจ๋าณประพัฒน์วรพฤทธานนท์ อดีต BNK รุ่นหนึ่ง และกันกันตพิษกิติพานิสกุล รับหน้าที่พิธีกร สำหรับค่ำคืนที่น่าประทับใจ คึกครื้นไปด้วยเหล่าแขกผู้มีเกียรติ PD สาวงามมิสแกรนด์และแฟนดอมที่มาร่วมเป็นกำลังใจอย่างเนืองแน่น
ถูกใจ เพราะว่านี่คือสิ่งที่เราเลือกเอง แล้วจริงๆเราก็มีมาตรฐานของการเลือกอยู่นะคะ ตั้งแต่ที่บอสณวัฒน์บอกให้เราเลือกก็คือ 4B น้องสองคนมีครบค่ะ 4B มั่นใจ ใช่ค่ะ น้องร่วมกิจกรรมตลอด คือ ถามว่าตลอดไหมเนี่ย ก็ไม่เรียกว่าตลอด คือ น้องที่เข้าประกวดอ่ะ ก็เข้าเข้าออกออก นะคะ ทีนี้พอมีบางคนออกไป เราก็ต้องรับใหม่เข้ามา เพราะฉะนั้นคนที่รับใหม่เข้ามาเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะพลาดกิจกรรมแรก ซึ่งกิจกรรมแรกเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับขายไลฟ์ขายของนะคะ เราจริงๆเรามีแค่2กิจกรรมเอง <laughs> ก็คือไลฟ์ขายของกับโหวต ซึ่ง2คนนี้ก็เต็มที่กับการหาโหวต นะคะ เราก็เลยมั่นใจว่าน้องเนี่ยมีพลังด้อมอยู่ที่เป็นพลัง ที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะ ด้อมนี่คือ เป็นอะไรที่ support พวกเราค่ะ แม่ก็เลยเลือกจากตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย เรามีสปอนเซอร์ที่เป็นผู้ใหญ่ เยอะหลายๆท่านเลย ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยกิฟก็ได้ไปแม่กิฟก็ได้ไปปรึกษานะคะ หลายๆท่านก็เลือกตรงกันค่ะ
สวัสดีค่ะ มรินมินมินปิยนุชยิ้มสาระ มิสแกรนด์พังงา ใจมาก ๆ เลยค่ะ หนูดีใจจนหนูร้องไห้เลย <laughs> เพราะว่าหนูอยากเป็นลูกสาวแม่กิฟมากจริง ๆ ค่ะ ถูกชะตามาก ๆ แล้วก็อยากร่วมงานด้วย แล้วก็จะคอยดูนะคะ ในแกรนด์ไทยแลนด์จะไม่เหงาแน่ ถ้ามีมรินมินมินน้องมินจะทำให้พังงาและแม่กิฟภาคภูมิใจไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ขอบคุณค่ะ หายเหนื่อยเลยค่ะ แบบดีใจมากวันนี้จะนอนกอดแม่แล้ว
สู้มา
สวัสดีค่ะ พิแพร ปานเทพธิดาธรรมมี มิสแกรนด์กระบี่ ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าอย่างที่พูดไปใน speech เลยเนาะว่าหนูเป็นนางรองมารองหนึ่งมา3ที่แล้ว จังหวะที่จับมือ แล้วประกาศออกมาเป็นชื่อเราก็รู้สึกดีใจ เพราะว่าน้ำตาที่มันออกมาวันนี้มันไม่ใช่น้ำตาของนางรอง แต่ว่าเป็นน้ำตาที่เราแบบได้อีกหนึ่งโอกาสที่สำคัญมากๆในชีวิตเข้ามา
เฮ้ย
ใช่ปิดตำนานนางรองแล้วนะคะทุกคน
จะบอกว่า จังหวัดของแม่กิฟเนี่ย มีรองหนึ่งมาถึง10คน ทุกคนจริงๆต้องบอกเลยว่าคนที่จะได้รองหนึ่งอ่ะจริงๆก็สูสีที่หนึ่งเลยนะคะเพียงแต่อาจจะมีอะไรนิดนึงที่ทำให้เขายังได้รองหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้มั่นใจค่ะว่าถ้าเราเลือกสองคนนี้ไม่ใช่เรื่องผิดพลาดและไม่ใช่เรื่องผิดหวังอะไรนะคะเพราะว่าทุกคนผ่านรองหนึ่งมากันทั้งนั้น
หนูบอกเลยว่าหนูเตรียมพร้อมตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าหนูได้มีโอกาสเข้าไปที่แกน MGI ใหญ่นะคะ ที่ไปดูพี่แกน International ใช่ไหมคะ เหมือนที่บอสณวัฒน์บอกว่ายังไงก็ต้องเจอกันในกองใหญ่ วันนี้หนูทำได้แล้วค่ะบอส เจอกันนะคะ
คิดว่าครบ4 ปีไหมเราอะ
ครบแน่นอนเลยค่ะพี่ๆ แล้วก็จะมี energy boost ไม่ออกไม่ออกด้วยค่ะ ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะคะ จะมีบางอย่างค่ะ อาจจะเป็น body นิดนึง
ค่ะก็มันก็เหลือเวลาค่อนข้างที่จะน้อยนะสำหรับกองใหญ่แต่ว่าคือแพรประกวดมาตั้งแต่เปิดศักราช Miss Grand Thailand 2025 เลยก็เข้าร่วมกิจกรรมของ Miss Grand Thailand มาโดยตลอดติดแคมเปญของบอสณวัฒน์ไลฟ์ขายของอะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่าพร้อม 100% อยู่แล้วใช่สำหรับทีมหน้าชุดผมการเข้ากองใหญ่ไม่ใช่ปัญหาแน่นอนค่ะพร้อมลุยค่ะมาทีหลังแต่มาแน่
ใช่ค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็น body เหมือนกันกับพี่มินเนาะอาจจะเสริมนิดหน่อย
มันนิดหน่อยใช่
ใช่
จากที่ดูติดตามใช่ไหมคะแม่เตรียมแม้กระทั่งชุดประจำชาติแล้วอ่ะ
ว้าวมาก
แบบว่าเป็นงานมากเลยทั้งที่ว่าเราอ่ะเป็น
ทาง
PD มือใหม่และที่สำคัญที่สุดนะเรารับตำแหน่งแค่ตอนกันยาเองเรามีเวลาแค่ 2-3 เดือนนะคะในการเตรียมตัวแล้วโดยเฉพาะเดือนแรกเนี่ยเดือนกันยามันเป็นการศึกษางานมากกว่าก็แทบจะยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไปดูจังหวัดนั่นจังหวัดนี้เขาจัด final จัด prelim นะคะเพื่อเอามาตกผลึกเป็นงานของเราเพราะฉะนั้นเราเตรียมตัวกันหนักหน่วงมากเตรียมจัดหนักไว้เรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเตรียมไว้แล้วแม้กระทั่งชุดประจำชาติชุดเข้ากองชุดชาติพันธุ์เรียบร้อยพร้อมลุย
เอ้
พร้อมสู้พร้อมลุย
อ่ะสุดท้ายแล้ว
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ด้อมมะรินมิ้นมิ้นยังว่างอยู่นะคะ พี่ๆ
เข้ามาได้
มาจอยมา เข้ามาได้เลย เพราะว่าหนูน่ารักมาก ไม่เชื่อนะ เข้ามาได้เลยค่ะ
อ่ะหนูละลูก
ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะเข้าด้อมของหนูด้วยนะคะชื่อด้อมว่าด้อมเด็กกล่องนะคะทุกคนตอนนี้ก็เปิดรับสมาชิกเพิ่มอย่างแน่นอนนะคะเข้ามาคุยกันนะคะแพรจะชอบไลฟ์คุยกับพี่ๆนะคะก็เข้ามาคุยกันได้ไม่เหงาแน่นอนค่ะ
แม่กิฟก็มีด้อมนะคะ
ใช่
ด้อมอะไรคะด้อมอะไรคะ
ฝากด้อมแม่
ก็ด้อมแม่กิฟนี่เลย
ใช่ search ได้เลย
ค่ะ อยากจะแบบว่าวัยรุ่นไงก็ต้องมีกับเขาบ้างนะคะ
ใช่
เรียนเชิญเข้าด้อมแม่กิฟได้ค่ะ แล้วก็ถ้าใครแบบมีโปรไฟล์ดีๆ แม่กิฟทำละครสั้นด้วยนะคะ ก็
ว้าว
อาจจะแบบได้มาเล่นละครกับแม่กิฟด้วยนะ ค่ะ ก็ยังไงฝากเอ็นดูน้องพี่แพรแล้วก็น้องมินนะคะ น้องมารินมินมินนะคะ ด้วยค่ะ แล้วก็ส่งพลังบวกๆมาให้พวกเรากันนะคะ ก็จะขอบพระคุณมากเลยกับทุกท่านทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะปิดตำนานนางรองแล้วเจอกันมิสแกรนด์
ปิดตำนานนางรอง แล้วเจอกันมิสแกรนด์ไทยแลนด์